รัฐบาลเศรษฐา บริหารเศรษฐกิจหรือธุรกิจ ใต้เงาระบอบทักษิณ นายกเศรษฐาทวีสิน นักธุรกิจใหญ่อสังหาริมทรัพย์ ขึ้นบริหารเศรษฐกิจของประเทศ ทำให้เห็นความแตกต่างของการบริหารธุรกิจ กับการบริหารเศรษฐกิจของประเทศ เหมือนที่เคยตั้งข้อสังเกตท้วงติงเมื่อสมัยทักษิณชินวัตร นักธุรกิจผูกขาดใหญ่เรืองอำนาจในรัฐบาล การบริหารธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ต่างหรือเหมือนกับการบริหารเศรษฐกิจของประเทศให้ประสบความสำเร็จ 1. การบริหารธุรกิจมีจุดมุ่งหมายชัดเจนเป็นสำคัญ คือแสวงหากำไรสูงสุด เรื่องอื่นๆ เช่น ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยดูแลคนจน และคุ้มครองผู้บริโภค เป็นวัตถุประสงค์รองมากๆ จนอาจกลายเป็นวัตถุประสงค์ที่ตกแต่งให้ดูดี ส่วนการบริหารเศรษฐกิจของประเทศ มีจุดมุ่งหมายผสม ทั้งการเพิ่มรายได้ให้ประเทศ การกระจายรายได้ กระจายโอกาสความทัดเทียม และสร้างเสถียรภาพของเศรษฐกิจ ไม่ให้เปลี่ยนแปลงหวือหวา โดยเฉพาะราคาสินค้า ค่าเงิน และการจ้างงาน 2. การบริหารธุรกิจต้องการขยายส่วนแบ่งตลาดของตน ต้องการครอบครองสัดส่วนของสินค้าในตลาดให้มาก ถ้าได้มีอำนาจเหนือตลาด หรือมีอำนาจผูกขาด ก็จะยิ่งทำกำไรได้มาก ส่วนการบริหารเศรษฐกิจของประเทศ ต้องการให้มีการแข่งขันของผู้ผลิตมากราย เพื่อให้ประชาชนผู้บริโภคส่วนใหญ่มีทางเลือก ไม่ถูกผูกขาด ผูกมัด เป็นเบี้ยล่าง 3. การบริหารธุรกิจต้องลดต้นทุนการผลิตให้มากที่สุด เพื่อหวังว่าจะได้มีกำไรสูงสุด ส่วนการบริหารเศรษฐกิจของประเทศ ต้องให้การผลิตของประเทศลดต้นทุนมากที่สุด โดยต้องคำนึงถึงหน่วยผลิต ธุรกิจรายเล็กรายน้อยที่ด้อยโอกาส คนว่างงาน คนที่ขาดโอกาสในการแข่งขัน 4. การบริหารธุรกิจต้องพยายามลดและเลี่ยงการจ่ายภาษี ให้จ่ายภาษีแต่เฉพาะที่จำเป็นและน้อยที่สุด การบริหารเศรษฐกิจของประเทศต้องพยายามเก็บภาษีจากผู้มีรายได้และผู้มีความสามารถจ่ายภาษีให้มาก ส่วนคนยากจนและอาชีพบางอย่างที่ต้องการส่งเสริมหรือช่วยเหลือก็ลดหย่อน 5. การบริหารธุรกิจต้องชั่งน้ำหนักระหว่างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมกับการลดต้นทุนการผลิตของตน ธุรกิจที่ดีก็ให้น้ำหนักต่อผลกระทบสิ่งแวดล้อม ทั้งอากาศ น้ำ ที่ดิน และคนรอบข้างมากหน่อย แต่ธุรกิจที่เน้นการลดต้นทุนเพื่อกำไรสูงสุด ก็แอบทิ้ง ทำลายสิ่งแวดล้อม และส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง แล้วโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้มากเพื่อกลบเกลื่อนสร้างภาพ ส่วนการบริหารเศรษฐกิจของประเทศต้องดูผลตอบแทนรวมของประเทศ ต้องคำนึงและรวบรวมผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมที่มีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเป็นต้นทุน และต้องคำนึงถึงผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นในระยะยาว 6. การบริหารธุรกิจจะเลือกผลิตสินค้าและบริการที่มีความต้องการและไม่มีคู่แข่งผลิตมากนัก เพราะจะทำให้ได้กำไรรวดเร็วและจำนวนมาก ส่วนการบริหารเศรษฐกิจของประเทศจะต้องเลือกว่ารัฐจะเข้าทำวิสาหกิจและลงทุนเฉพาะกิจการที่เป็นที่ต้องการของสังคม แต่ธุรกิจเอกชนทำไม่ได้ เช่น กิจการสาธารณูปโภคที่รัฐต้องผูกขาดดำเนินการ หรือใช้อำนาจรัฐในการเวนคืนรอนสิทธิประชาชน หรือเป็นกิจการลงทุนขนาดใหญ่ที่ธุรกิจเอกชนไม่สามารถลงทุนได้ ทั้งนี้รัฐต้องจำกัดบทบาทวิสาหกิจของรัฐไม่ให้ไปดำเนินกิจการแข่งขันกับเอกชน เพราะรัฐมีอำนาจและมีขนาดเงินทุนที่ใหญ่กว่า รัฐจึงพึงส่งเสริมให้เอกชนแข่งขันกันมากๆ และรัฐคอยเก็บภาษีจากผลประกอบการแทน 7. การบริหารธุรกิจสามารถจะเลือกผลิต หยุดผลิต เปลี่ยนสถานที่ผลิต ไม่พอใจที่จะประกอบการประเทศหนึ่ง ก็ย้ายแหล่งผลิต และประกอบการได้ง่ายกว่า ส่วนการบริหารเศรษฐกิจของประเทศไม่สามารถจะย้ายฐานการผลิตได้ง่าย แต่ต้องบริหารภายใต้หน่วยผลิตของเอกชนและสังคม ที่เลือกจะประกอบการในขอบเขต เขตแดน และเขตอำนาจของรัฐ การออกกำหนดกฎเกณฑ์และกฎหมายจะต้องระมัดระวังไม่ให้ธุรกิจเอกชนหนีไปลงทุนประกอบการในต่างประเทศ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่เอาใจธุรกิจเอกชนทั้งในและต่างประเทศให้เข้ามาลงทุนประกอบกิจการใช้ทรัพยากรของประเทศโดยที่คนทั่วไปในสังคมได้ประโยชน์น้อยนิด ดังนั้นสิ่งที่ผู้บริหารประเทศต้องพึงสังวรก็คือ 1. ต้องสังวรว่าการบริหารเศรษฐกิจของประเทศต่างกับการบริหารธุรกิจของตัวเอง ทั้งเป้าหมาย ตัวแปร ปัจจัย และตัวละครที่เกี่ยวข้อง 2. นักบริหารธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง ไม่จำเป็นต้องบริหารเศรษฐกิจได้ดีเสมอไป เพราะเงื่อนไขแตกต่างอย่างมาก โดยเฉพาะนักธุรกิจที่คุ้นเคยประสบความสำเร็จจากการผูกขาด วิ่งเต้นเกาะอำนาจรัฐ หลีกเลี่ยงซิกแซกไม่จ่ายภาษี และใช้อำนาจรัฐเอื้อประโยชน์แก่พรรคพวก 3. นักเศรษฐศาสตร์ที่สามารถบริหารเศรษฐกิจของประเทศ ก็ไม่อาจกล่าวได้ว่าจะประสบความสำเร็จในการบริหารธุรกิจ และที่ไปลงทุนทางธุรกิจแล้วขาดทุนก็มีมาก